นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานอายนั่งเบิ่งฟ้า คือทอดแก้วตาเจ้าไปสิเลย
มาแล้วครับมาแล้วกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดเนื้อเปื่อยก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกน้ำใสมาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเนื้อสดลูกชิ้นห้าสิบบาทเท่านั้นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกน้ำใสลูกชิ้นสี่สิบบาทเท่านั้นอร่อยอร่อยอิ่มกันแบบจุกๆมาถึงหน้าบ้านท่านแล้วไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่น้ำใสน้ำตกมาถึงหน้าบ้านท่านแล้วมาจำหน่ายขายกันในราคาถูกๆก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเนื้อสดลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกน้ำใสลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเนื้อสดลูกชิ้นเพียงห้าสิบบาทเท่านั้นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกน้ำใสลูกชิ้นเพียงสี่สิบบาทเท่านั้นด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเนื้อสดลูกชิ้นและก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกน้ำใสลูกชิ้นอร่อยอร่อยในราคาถูกถูกสะอาดถูกหลักอนามัยมาถึงหน้าบ้านท่านแล้วด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับเชิญครับเชิญ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท คอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
อายบ่แม่นผาแดงบ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้าให้คนลืมคราวคือทอดความหลัง
ครับ